สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าพี่ๆครับวันนี้ผมก็จะนำพระเหรียญจอบใหญ่นะครับพิมพ์ชายเดียวนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมอ่าก่อนหน้านี้นะครับทุกๆ อี พี ผมก็จะนำเป็นพิมพ์สองชายนะครับมาให้ชม ต้องบอกว่าพระเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเขามีพิมพ์สองชายแล้วก็พิมพ์ชายเดียวนะครับซึ่งองค์นี้นะครับผมก็ไปได้มาวันนี้เองนะครับเป็นพิมพ์ชายเดียวนะครับพี่ๆนะถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับอ่า ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่ๆนะมามามาชมกันเลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่ชายเดียวนะครับชายเดียวดูยังไงนะครับอ่าชายเดียวดูตรงนี้นะครับพี่นะชายเดียวดูตรงนี้นะครับถ้าเป็นสองชายนะครับเขาจะมีเส้นตัดตรงนี้นะครับเป็นร่องผ่าตรงนี้เลยนะครับผ่าเส้นจีวรเส้นนี้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นชายเดียวนะครับนี่เขาจะไม่มีเขาจะไม่มีร่องตัดเห็นไหมอ่าเขาจะเป็นร่องยาวไปเลยนะครับเนี่ยเขาจะไม่มีร่องตัดเส้นจีวรนะครับเขาเรียกชายเดียวนะครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับองค์ประกอบโดยรวมนะพี่ๆเป็นพระเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่อันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะพี่แต่ว่าผ่านการแบบสัมผัสนะอ่าสัมผัสนี่แหละครับจับนะครับจับส่องจับอะไรนะครับเจ้าของเดิมเขาก็จับมาส่องมาอะไรก็อ่าโดนจมูกไปบ้างนะครับแต่ไม่ได้ผ่านการแขวนการใช้นะครับพี่ๆดูผิวพรรณนะพี่นะองค์นี้ที่เราเห็นเป็นดำๆเขียวๆนะพี่คือคราบตะกันเดิมๆนะครับคราบตะกันเดิมๆนะครับต้องบอกก่อนว่าองค์นี้นะครับถ้าเป็นผิวแบบนี้เขาเรียกคราบตะกันเดิมๆนะพี่นะคราบตะกันเดิมๆดูเม็ดไข่ปลาดิครับพี่เห็นไหมเม็ดไข่ปลานี่กลมเลยนะครับเด้งๆเลยนะพี่เห็นไหมกลมเด้งๆเลยนะครับกลมเด้งๆเลยนะพี่ๆนะเห็นไหมอ่านี่แล้วก็มีเส้นตรงนี้นะครับทิ่มอ่าเห็นไหมเขาจะมีเส้นตรงนี้นะครับอ่าเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบไม่ว่าจะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่นะพี่หรือไม่ว่าจะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินนะครับดูซอกลึกๆพี่เห็นไหมซอกลึกๆเห็นไหมเป็นสันเลยพี่เห็นไหมเป็นสันเลยพี่เห็นไหมลึกเห็นไหมแล้วพลิกดูด้านข้างพี่เห็นไหมเนื้อองค์พระเนี่ยนูนขึ้นมาเลยพี่องค์พระนี่นูนขึ้นมาเลยเห็นไหมหน้าตาองค์เขาเนี่ยนูนขึ้นมาเลยครับนูนเด่นชัดเลยนะพี่นะเห็นไหมเหมือนเป็นองค์พระนั่งแบบ เหมือนองค์พระนั่งอยู่ในซุ้มในครอบเลยนะครับพี่ๆนะดูชัดเจนดีนะ อ่า พลิกดูด้านหลังนะพี่พลิกดูด้านหลัง อ่าด้านหลังก็จะเป็นแอ่งๆนะพี่นะเห็นไหมตามสไตล์เป็นแอ่งๆคล้ายๆลักษณะนะครับจินลองจินตนาการดูนะพี่ พี่ๆลองจินตนาการดูว่าคล้ายๆแบบเป็นหลังแบบพี่เนี่ยอันนี้เป็นหัวตรงเศียรอันนี้เป็นตรงแขนเห็นไหมอันนี้ตรงหัวเข่าฐานนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าลองจินตนาการดูนะเนี่ยเห็นไหมเป็นแอ่งๆเงาๆเห็นไหม แล้วก็จะมีการตกแต่งตะไบโบราณนะครับนี่เบอร์ตะไบเก่าๆเห็นไหมเบอร์ตะไบเก่าๆเบอร์หยาบๆมีเนื้อแบบนี้นะครับอ่ามีเนื้อสะเก็ดแบบนี้สะเก็ดไฟขึ้นมาอย่างนี้ โอ้โหยิ่งบอกเลยว่ายิ่งดูง่ายนะพี่นะพระองค์นี้เป็นพระหล่อ โบราณจริงๆนะครับ แล้วนี่นะพี่ปกติ ปกติแล้วนะครับเขาจะเป็นเป็นรูนะครับจะเป็นรูนะครับ องค์นี้นะครับน่าจะเกิดจากนะครับน่าจะเกิดจากเบ้าเขาแตกนะพี่นะอ่าเบ้าแตกแล้วก็เนื้อก็เลยเข้าไปอุดตรงรูได้เลยนะครับแต่หูปลิงนะพี่เห็นไหมการแปะหูปลิงนี่ธรรมชาตินะเห็นไหม การแปะหูปลิงเนี่ยธรรมชาติเห็นไหม เราดูง่ายๆเลยนะครับดูง่ายๆเลยว่าธรรมชาตินะครับ เห็นไหม แล้วด้านข้างนะครับเขาจะมีปีกเขาก็จะมีการตกแต่งตะไบเห็นไหม อ่าเก็บตะไบนะครับนี่ เห็นไหมเก็บตะไบความเรียบร้อยแล้วพลิกดูข้างล่างใต้ฐานนะพี่ นี่ยิ่งต้องบอกว่าตามสูตรเขาทำเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีช่อนะครับเขาจะมีก้านช่อชนวนนะครับอ่าจอบใหญ่เนี่ยจอบใหญ่จอบเล็กเขาจะติดช่อตรงนี้นะพี่นะ อ่าเห็นไหม ยิ่งเป็นเซียนโบราณนะพี่นะยิ่งเป็นคนรุ่นก่อนๆคนรุ่นก่อนๆเซียนโบราณรุ่นเก่าเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า ถ้าพลิกดูนะครับเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับถ้าพลิกดูแล้วมีรอยก้านช่อชนวนแบบนี้นะครับโอ้เขานี่บอกว่าดูง่ายดูแท้เลยนะพี่ๆนะ อ่า มามามาลงกล้องกันดูนะพี่ๆ เห็นไหมครับดูผิวเดิมๆพี่เห็นไหม ดูผิวเดิมๆนะครับนี่ตาปากจมูกติดชัดเจนนะพี่นะใบหูเห็นไหมลึกนะครับ นี่ใบหูสองข้างนะครับ เป็นแท่งๆเป็นใบหูเลยนะพี่นะเม็ดไข่ปลานี่โอ้โหนี่ เม็ดกลมเด้งๆเลยนะพี่นะ ริ้วจีวรนะครับชัดเจนนะครับเห็นไหม อ่าติดชัดเจนนะครับ นี่ ดูนะครับพี่ๆนะเห็นไหม โอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าเดิมๆบ้านๆจริงๆนะพี่ เดิมๆบ้านๆจริงๆนะ เดิมๆบ้านๆจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ อ่าใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆนะครับองค์นี้ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะ อ่า แล้วดูด้านหลังนะพี่นะดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง เห็นไหมด้านหลัง องค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าบริเวณแถวเนี้ยพี่บริเวณแถวเนี้ยนะมีเขาจะมีเม็ด ขี้เบ้านะพี่นะมีเม็ดขี้เบ้านะครับเขาจะมีเม็ดขี้เบ้า เห็นไหม นี่เม็ดขี้เบ้านะครับนี่ ดำๆนะครับดำๆเนี่ยครับนี่เห็นไหมเม็ดขี้เบ้า อ่าจะมีเม็ดขี้เบ้านะเนื้อเหลืองอมเขียวนะเห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับดูด้านข้างนะพี่ๆเห็นไหม โอ้โหธรรมชาติจริงๆนะพี่นะธรรมชาติจริงๆนะครับต้องบอกก่อนว่าองค์นี้นะครับผิวเดิมๆนะครับผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้นะพี่นะอาจจะผ่านแต่ที่เนื้อผิวหลุดล่อนไปนี่ก็ เป็นลักษณะคล้ายๆว่าการจับพี่ผิวเขาโดนสัมผัสนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ได้โดนไม่ได้แขวนใช้นะครับนี่เราดูใต้ฐานเห็นไหม นี่การช่อชนวน มีก้านชอบติดชอบแบบนี้พี่ดูง่ายเลยพี่ดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลยนะครับองค์นี้นะครับอ่าองค์นี้นะครับเอาไป เก้าพันเก้าร้อย บาทพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะองค์นี้เดิมจริงๆพี่สวยจริงๆเดิมจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นองค์แรกนะครับของผมที่ผมได้มานะครับพิมพ์ชายเดียวนะครับปกติผมจะได้สองชายมาองค์นี้เป็นองค์เดียวองค์แรกนะครับพิมพ์คือพิมพ์ชายเดียวนะชายเดียวเขาดูตรงนี้นะครับอ่าถ้าเป็นสองชายเขาจะมีเส้นตัดนะอันนี้ชายเดียวต้องบอกว่าองค์นี้เป็นชายเดียวนะครับพี่ๆเห็นไหมดูผิวดิครับเห็นไหม โอ้โหพี่จ๋าแบบนี้นะครับอย่าช้านะครับอย่าช้าไม่ได้หากันมาง่ายๆไม่ได้มีมาให้กันง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีแบ่งกันง่ายๆนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า พระสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้ไม่ได้หามาแบ่งกันง่ายๆนะพี่นะอ่า องค์นี้เอาไป เก้าพันเก้าร้อย บาทพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ